สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้เฮากะสิมาเริ่มงานเตรียมงานกันคือเก่านะคะพี่น้อง คือเก่ากะสิเฮ็ดคือเก่า เป็นคือเก่าจั่งซี้ตลอดนะคะ สาวอุดรก็ได้เอาอันนี้ลงล้างอีกนะคะ มื้อนี้กะสิเอาขึ้นเตรียมไว้อีกคือเก่าค่ะ เฮากะสิจับนี่นะคะ มันมีหูให้จับอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เฮากะสิเอาขึ้นคือเก่าค่ะ ถ้าเฮาเอาลง เฮาก็ต้องเอาขึ้นพร้อมที่สิใช้งานค่ะ เครื่องอันนี้ นี่ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นสาวอุดรก็สิเตรียมหุงข้าวไว้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ล้างข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ หุงค่ะ นี่ค่ะ หุงปกติค่ะพี่น้อง แล้วสาวอุดรก็สิเอาพวกซอสพวกหยังที่อยู่ตู้เย็นฝั่งนั่นนะคะ ออกมาไว้เตรียมพร้อมที่เฮาสิเฮ็ดให้กุ๊กเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้อง ค่ะ สาวอุดรก็สิเอาออกมานะคะ มาเติมไว้ให้เพิ่นนะคะ ว่ามีหยังแน่ ถ้าอันใดมันขาด เฮาก็เติมไว้ ถ้าเพิ่นเติมไว้แต่มื้อคืนก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ค่ะ คือน้ำมันนะคะ เฮาก็สิเอาออกมาเตรียมไว้ค่ะ อันนี้ก็คือซอสผัดไทยของเฮาค่ะ เฮาสิเอาออกมาเตรียมไว้จั่งซี้ทุกมื้อนะคะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็คือพริกแกงที่เฮาคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วให้เพิ่นหอมๆ ใส่น้ำมันไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาคั่วบัดเฮาเอามาเฮ็ดเลยนี่มันสิบ่ทันนะคะพี่น้อง สาวอุดรก็เลยคั่ว คั่วแล้วก็เก็บไว้แบบนี้ค่ะ เพิ่นเอิ้นคั่วแล้วเนาะ ผัดใส่น้ำมันให้มันหอมนะคะ นี่ค่ะ ในลักษณะนี้เฮาก็สิเตรียมไว้จั่งซี้เลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ออกมาเทื่อละหลายนะคะพี่น้อง หมดคือเฮาเติม หมดคือเฮาเติม แบบนี้ค่ะ สาวอุดรว่ามันจั่งบ่เป็นของเก่าจั่งซี้นะแม่ค่ะ ถ้าเฮาออกมาไว้เทื่อหลายๆ แบบนี้ ก็สิเป็นของเก่า ของเก่าไปทุกมื้อ สาวอุดรเบิ่งแล้ว สาวอุดรบ่มักนะคะ สาวอุดรก็เลยใช้อุปกรณ์ที่มันน้อย หมดคือเติม หมดคือเติมจั่งซี้นะ สิดีกว่าเฮาสิเอามาไว้เทื่อละหลายๆ แล้วก็ตัก แล้วก็เป็น โอ้ มันบ่งามจั่งใดบุ สาวอุดรก็เลยบ่มักค่ะพี่น้อง ก็มักไผมักมันนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ แต่ละคนก็สิเฮ็ดบ่คือกัน คือสาวอุดรว่าไว้ล่ะ อันนี้ก็คือน้ำมันหอยของเฮาค่ะ เฮาสิเตรียมไว้แบบนี้ให้เพิ่นนะคะ แล้วครับ กะที่สิ่งที่สิขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ สาวอุดรก็สิเตรียมมาให้เพิ่นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ผงปรุงรสค่ะ คือสาวอุดรเว้าไว้ว่าเฮาก็สิใส่เฉพาะยามกับข้าวเฮาที่เพิ่นสั่งบวกเผ็ด มีรสเผ็ดแหน่ อิหยังแหน่จั่งซี้ค่ะ ถ้าปกติบ่เผ็ดเฮาก็สิใส่เฉพาะซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอย คือโอเค เพอร์เฟกต์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งทางร้านก็สิบ่ใส่น้ำปลา คือสาวอุดรเว้าไว้นะคะ เพราะว่ามันกลิ่นค่อนข้างแฮงค่ะ คืออันเอเชียของเฮานี่ เฮาก็เกิดมาคู่กับพริกน้ำปลาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มันก็แซ่บ แต่ว่าสำหรับฝรั่งบางคนเพิ่นก็รับได้ บางคนเพิ่นก็เหม็น เพิ่นก็หยังจั่งซี้นะค่ะ สาวอุดรก็เลยตัดปัญหาออกไป คือสิบ่ใส่น้ำปลาค่ะ ยกเว้นพริกน้ำปลานะคะ พริกน้ำปลานี่มันก็ต้องเป็นน้ำปลาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยใส่เฉพาะอันไชยากับเกลือ ไชยาซีอิ๊วขาวกันแล้วกันค่ะ อันใส่ส่ำนี้ก็โอเคค่ะ ที่สุดแล้วกับผงปรุงรสคนอร์ของเฮานี่ก็ถือว่าแซ่บจั่งซี้แล้วค่ะ หลังจากสาวอุดรเตรียมไว้แบบนี้แล้วนะคะ สาวอุดรก็สิหันมาเบิ่งฝั่งทุกอย่าง คือเฮาเบิ่งกันและกัน ผู้เพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นก็สิจัดพวกช้อนพวกหยังพันใส่กระดาษทิชชู่ไว้ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเฮาสิแบบว่าเฮ็ดทุกอย่างให้เพิ่นสามารถหยิบแต่ละอันได้นะคะ บ่ต้องมาหยิบเรียกว่าเพิ่นสิเอามือเพิ่นมาถืกตรงนั้นตรงนี้ คือบ่ได้ค่ะ เฮาสิเฮ็ดเตรียมพร้อมให้เพิ่นแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าสาวอุดรว่าง ฝั่งทางเคียงปรุงเคียงหยังเฮาแล้ว สาวอุดรก็สิหันมาใส่ทางนี้ค่ะ คือเคียงล้างอิหยังของเฮาสิอยู่ฝั่งนี้หมดนะคะ ฝั่งเดียวกันหมดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ เฮาสามารถเก็บออกขึ้นได้ค่ะ ออกจากเครื่องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาลงค่ะ คือเก่า เฮ็ดไปค่ะ คันเฮาบ่เฮ็ด เฮาก็บ่ได้ใช้ คือสาวอุดรว่านั่นเนาะค่ะ หาเองใช้เองนักเลงพอค่ะ <laughs> บ่ต้องไปนั่งแบมือขอไผเนาะพี่น้อง คือความสุขของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เฮาก็กดล้างไปเลยค่ะ ล้าง เฮาล้างขึ้น เฮาเก็บขึ้นจากเครื่องแล้ว คันเฮามีเวลา เฮาก็พยายามเก็บเพิ่นขึ้นทั้งชั้นทั้งหยังที่เฮาเอาของเพิ่นลงมานะคะ มันก็สิเป็นระเบียบง่ายค่ะ มันสิบ่ต้องมานั่งเฮ็ดดูนะคะ นี่นะคะ เฮาก็เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้กะ เฮาก็สิเอามาใส่พวกอันล้าง เฮาล้าง เฮาทำความสะอาดไว้แต่มื้อคืนนะคะ พวกนี้ เฮาก็สิเอามาใส่พวกซอสที่สาวอุดรเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ ที่สาวอุดรเอาออกมาเมื่อกี้ล่ะค่ะ นี่เฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ที่สาวอุดรว่าไว้ อันนี้ก็น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ก็ซอสผัดไทยของเฮานะคะ แล้วก็พริกแกงค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิเตรียมอันนี้คืออันยามเฮาตักข้าวค่ะ ข้าวสิบ่ได้ติด เฮาก็เตรียมออกไปไว้ค่ะ อันนี้ก็แค่นเอามาไว้ค่ะ ยามเฮาทอดนะคะ พี่น้อง ก็มาไว้หม่องนี้ เตรียมพร้อมนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ทอดค่ะ ยามเฮาทอด เฮาก็ได้พักน้ำมันไว้หม่องนี้ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บ่ยากนะคะพี่น้อง ปิดฝาไว้ค่ะ มันจะได้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแขกก็เริ่มมาแล้วนะพี่น้อง เฮาก็สิมาผัดกันแหน่จักหน่อยค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรเริ่มผัดไก่ผัดเม็ดบักม่วงค่ะ คือเก่านะคะพี่น้อง คือสาวอุดรเว้าไว้นะคะว่า ตั้งให้กระทะน้ำมันฮ้อน เอาให้กระทะฮ้อนค่ะ แล้วสาวอุดรก็สิใส่น้ำมันค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ของที่ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอเฮากะทิ เอ้ย กะทิว่าซั่นว่าสาวอุดรก็เว้าผิดเว้าถูกกันล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าช่วงจั่งซี้นี่ แขกของเฮาบ่ทันได้หลาย มันก็สิบ่ได้วุ่นวายปานใดนะคะพี่น้อง เฮาสามารถที่สิเฮ็ดคอนโทรลอยู่ครัวของเฮาผู้เดียวนี่ได้ค่ะ ว่าเฮาสิไปแบบใด หรือเฮาสิเฮ็ดแบบใดค่ะ นี่นะคะ พอสาวอุดรรอให้หม้อสาวอุดรเดือด สาวอุดรก็สิหันมาหาข้าวค่ะพี่น้อง นี่คือกล่องของเฮา เฮาเตรียมไว้ฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิหันมาตักข้าวค่ะ ที่เฮาหุงไว้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ตักข้าวแบบนี้ค่ะพี่น้อง เฮามากลับมาแบบนี้ หม้อเฮาเริ่มได้แล้วนะคะพี่น้อง สาวซิมค่ะพี่น้อง เหมือนเดิมค่ะ แซ่บ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เฮาก็ตักได้ค่ะพี่น้อง นี่ ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง งานทุกอย่างถ้าเฮาฮัก ถ้าเฮาฮักกับงานในสิ่งที่เฮาเฮ็ดน่ะ ทุกอย่างก็ออกมาดีค่ะพี่น้อง สวยงาม อันนี้ก็คือเม็ดบักม่วงของเฮานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ คือเม็ดบักม่วง สาวอุดรก็สิใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โปะข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ สาวอุดรสิบ่ผัดเม็ดบักม่วงเข้าไปในอาหารค่ะ สาวอุดรสิใส่แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเฮาก็ปิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อาหารทีหนึ่งของเฮาก็สิมีข้าวค่ะ แล้วก็สิมีกับข้าวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ Mat är klart! <laughs> Jajamän! Så, tack själv. Ha det så bra. Hej, hej.
สู้งานกันมาหมดมื้อ มื้อนี้ก็ได้ปิดร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรสิทำความสะอาดต่อค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ